เจอช็อตเด็ดครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหม นี่ครับ กำลังต่อสู้กันนะครับ มังกรคอมโมโด โอ้ ดูครับ ตัวใหญ่มากครับ <laughs> เจอเหตุการณ์ตื่นเต้นครับในวัดไม้ขาว นี่ครับ ดูเขาสู้กันนะ เอาแล้วหนีไปแล้ว โอ้ โห ตามไปดูนะฮะ ลงน้ำไปแล้วครับ โอ้ยังสู้กันต่อ ยังไม่หยุดนะฮะ โอ้ยโอ้ยยังกัดจระเข้เลยครับผม โอ้ครับโอ้โห สามนะฮะ โอ้ย โน่นครับ สี่ครับผมนี่ ใกล้ๆผม โอ้โห ตัวไม่ใช่เล็กๆนะดูครับ